ไป รอบสุดท้าย ว่าเราจะหมู่หรือจ่า ข้างหลังนี่บาดนี่ มันเป็นยังไง ทำไมมันโก่งของนงนี่ โอ้ ตุ๊ดตุ๊ด โอ้ยเนาะ ว้าว ไอช่อนอีกแล้ว โอ้ กินลึกแท้ กินลึกมาก หนึ่งตัว ไปอีก โอ้ หลังนี้ว่าไง เฮ้ย ทำไมเศษอาหารอยู่ฝั่งนี้ โดนไหมเนี่ย อุ๊ย โดน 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 ไซส์เท่ากันเลย เอา สอง โอ้ หากินหมานคือเก่าตัวนี่พู้นนะ แม่ฮ้างนางหม้ายเพิ่นสิบ่มักจั่งใด หากินหมานกะโดกกระเดือปานนี้ โคตร